สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้พาผู้ชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ในช่องโตโต้สโนแยมสตูดิโอครับมาที่จังหวัดยโสธรครับมื้อนี้เว้าเป็นภาษาภูไทครับ <coughs> มื้อนี้มาเที่ยวพระธาตุก่องข้าวน้อยธาตุก่องข้าวน้อยของเนาะ ธาตุก่องข้าวน้อยนี่เป็นเรื่องของ ลูกชายนะครับกับแม่นะครับ ลูกชายแม่เอาข้าวเอาไปส่งสานะครับ ลูกชายกับว่า แม่เอาข้าวมาให้น้อยนะครับ ยังมีทันได้ กินแต่ว่า หายแม่ก่อนครับพี่น้อง โกรธแม่ก่อนแล้วก็เลย ได้หาแม่ตายนะครับแล้วก็ได้เป็นตำนานนะครับแล้วก็เพิ่นก็ ถือ ลงโทษแล้วก็เอามาเอ็ดเป็น สร้างพระธาตุเทอแม่นะครับคร่าวๆเพื่อฟังนะครับ พระธาตุก่องข้าวน้อยเนาะธาตุก่องข้าวน้อยก็ ตั้งอยู่ <coughs> นี่แหละตั้งอยู่จังหวัด ยโสธรนะครับพี่น้อง ตั้งอยู่จังหวัดยโสธร กับพาพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งนี่แหละครับ ธาตุก่องข้าวน้อยเรื่องราวของ นะครับ ชีวิต วิถีชีวิตชาวอีสานนะครับ สร้างกับเองๆจักหน่อยเนาะครับธาตุก่องข้าวน้อยกับเองๆจักหน่อย <coughs> ครับ พาคุณผู้ชมมาเบิ่ง นี่แหละครับ โอ้ก็มีปั้นควายเนาะครับ ปั้นควายพร้อมพี่น้อง ควายก็มีหลายสีด้วยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ <coughs> ครับ จะมีเป็นคือจังเป็น ใบเสมาเนาะพี่น้องเนาะ ใบเสมา มีควายถวายพี่น้อง นี่นะครับ อู้ นะครับ เป็นธาตุเนาะครับเป็นธาตุ สร้างแบบประมาณ ก่ออิฐถือปูนขึ้นมานะครับ นี่นะครับสาธุสาธุ นี่นะครับบริเวณรอบๆครับพี่น้อง ก็จะมี ธาตุเนาะนะครับมี ส่วนใหญ่จะเป็นรูปปั้นควายครับพี่น้อง รูปปั้นควายมีต้นไทรเนาะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เป็นต้นไทรข้างๆกับ <coughs> มีเฮินคนครับพี่น้อง มีบ้านเฮินคน นี่ครับ <coughs> ค่อยกระพาย่างอ้อมบึง ว่ารอบๆธาตุก่องข้าวน้อยที่จังหวัดยโสธรนี่ มีเพลแน่นะครับ เบื้องต้นกับพาย่างอ้อมบึง ข้างหลังครับเป็นน้ำเลยนี่เนาะ เป็น บึงน้ำวะเนี่ยเนาะ ครับ <coughs> เขาว่าเอาเรือมาอ่านเบิ่ง ประวัติ พระธาตุตาดทอง ประวัติพระธาตุตาดทอง ตามรูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับ <coughs> เว้าเป็นภาษาภูไท พระธาตุตาดทองเนาะ พระธาตุตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรพี่น้อง ประวัติเพิ่นว่าพระธาตุตาดทองนี่ตามรูปแบบสถาปัตยกรรม สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 24 และอาจละมีความเกี่ยวเนื่องกับนิทานพื้นบ้าน สืบกันมา เล่ากันมาว่ามีผู้คนแถบอำเภอรัตนบุรี ทราบข่าวการบูรณะพระธาตุพนม จึงพร้อมใจกันรวบรวมวัตถุมงคลสิ่งมีค่านะครับ เพื่อนำไปบรรจุไว้ในพระธาตุพนม แต่เมื่อเดินทางถึงบ้านตาดทองแล้วได้พบกับชาวบ้านสะเดา ตำบลตาดทองที่ซ่อยบูรณะพระธาตุ เดินทางกลับมาบ้าน เพราะการบูรณะพระธาตุพนมได้สำเร็จแล้วเพิ่นบอก <coughs> อ๋อ แปลว่าสร้างพระธาตุพนมแล้วแล้วเขาว่าเนาะครับ <coughs> มารองรับของมีค่าที่ชาวอำเภอรัตนบุรีนะครับ และนำไปบรรจุไว้ในเจดีย์ที่กำลังสร้าง จึงเรียกพระธาตุตาดทองหรือธาตุทองพี่น้อง อ๋อ ลักษณะสถาปัตยกรรมนี่ พระธาตุตาดทองนี่เป็นเจดีย์ทรงมณฑป ยอดโบเหลี่ยม ในผังสี่เหลี่ยมครับ จัตุรัส ก่อสร้างเป็นแนวก่ออิฐถือปูน โซนฐานตอนล่างเป็นฐานเขงรองรับสันสุดฐานโบทอง โบท้องไม้ลูกแก้วอกไก่ โซนมณฑปทำย่อเกตมีซุ้มทั้งเจ็ดด้าน ยอดซุ้มโค้งครับ แบบซุ้มหน้านางภายในประดับรูปปั้นลายพันพฤกษา เสาซุ้มทำลายเอ็ดลายแบบแสงตะเวนแสงตะเวนนี่คือแสงตะเงินคือแสงพระอาทิตย์นี่แหละพี่น้องประดับกระจกโซนยอดเป็นโบครับ เป็นดอกโบนะครับเหลี่ยมกะเอ็ดเป็นยอดเกตเป็นรูปโบเหลี่ยม มีเครื่องยอดซ้อนกัน3ชั้น ยอดแหลมเพิ่นว่าโดยมีรอบมีใบเสมาสมัยทวารวดีแล้วก็กลุ่มเจดีย์ลายจำลองทรงโบเหลี่ยม ด้านหน้าพระธาตุตาดทองมีอยู่มีอูบมุงครับมีอูบมุงทางเทิงเนาะ <coughs> มีอูบมุงแบบพื้นถิ่นอีสาน ในผังเหลี่ยมจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสในผังเหลี่ยมจัตุรัส ลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมหลังคาโดมเอนลาดสอบเข้าลาดเข้าหาเดียวนะครับเข้าหากันสันหลังคาประดับปูนปั้นรูปนาค <coughs> ยอดหลังคาตอนกลางเป็นเจดีย์ขนาดเล็กเป็นเจดีย์คดเล็กบ่ขนาดเล็กภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิไสยอ๋อทางในมีพระปางมารวิไสยพร้อมพี่น้องแล้วกะเพิ่นเว้าว่า สร้างพื้นถิ่นอีสานช่างฝีมือช่างพื้นถิ่นอีสานนะครับ เอกลักษณ์ของพระธาตุตาดทองก็คือการออกแบบรูปทรงเจดีย์ที่สวยงามและก็เป็นพระธาตุแห่งหนึ่ง ที่อาจและเกี่ยวข้องกับนิทานกล่องข้าวน้อยห้าแม่เนี่ยครับ กล่องข้าวน้อยห้าแม่ครับ อีกทั้งมีประวัติอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์ขององค์พระธาตุพนม กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานพระธาตุตาดทองในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 27 กันยายน 2479 และกำหนดประกาศเขตที่ดินในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 15 มกราคม 2552 มีพื้นที่ 1 ไร่ 1 งานพี่น้อง 59 ตารางวา โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการบูรณะครั้งล่าสุด 2545 ผู้บุกรุกทำลายโบราณสถานถือว่ามีความผิดพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ โอ้มา ถ่ายรูปองค์พระธาตุตาดทอง มาฝะมาตอนพี่น้องครับนี่แหละครับคอนเทนต์นี้นะครับ พระธาตุตาดทองหรือว่า เรื่องราวนิทานอีสานกล่องข้าวน้อยห้าแม่พี่น้อง กาฝะตอนพี่น้องไว้นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับในช่องโตโต้สโนแย้มนะครับ เพื่อพี่น้องฟังภาษาผู้ไทยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ มาฮอดกะ หลายคู่หลายคนกะนำดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มากราบไหว้บูชานะครับ นี่มีพระพุทธรูปองค์ ปางมารวิชัยพร้อมครับทางในครับ พี่น้อง ในมณฑปนะครับสาธุปกปักรักษาเด้อครับ ครับ จบลงไปนะครับ ฝากตอนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องโตโต้สโนแย้มครับพระธาตุก่องข้าวน้อยหรือว่าพระธาตุตาดทองนะครับ เรื่องราวที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ พระธาตุพนมนำนะครับ มีความเกี่ยวกับนิทานกอมนิทานอีสานเรื่องเล่าทางอีสานมาเรื่องเกี่ยวกับ กล่องข้าวน้อยหาแม่นำครับพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ มุมนี้กำลังงามเติบพี่น้อง มุมนี้ก็เป็นภาพ สวยงามครับ มีได้ บรรยากาศของต้นโพครับใบโพ ง่าโพกิ่งโพนี่แหละเป็นเฮอเป็นแบบ ประมาณเป็นอีห้องนะครับ เป็นห้องนึง พี่น้อง สวยงามครับ ถือว่าเป็นโบราณสถาน ของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ เป็นโบราณสถานที่ เกี่ยวเนื่องสืบเนื่องกับประวัติเรื่องราวของ พระธาตุพนมนำเนาะพี่น้องเนาะอัน เจดีย์นี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ บ้านตาดทองตำบลตาดทองเนาะ น่าจะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มีโอกาสกะมาเที่ยวมาไหว้ มาขอพร ที่สำคัญต้อง ไปซื้อลอตเตอรี่ ฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวมันหมด ครับพี่น้อง อ้าวมือแล้วว่าลอตเตอรี่ นี่ครับย่างมาอีกจักหน่อยก็เราเป็น มาซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นี่น่าละอ้อมืออื่นเนาะนะครับ ที่สำคัญมาโบราณสถาน แล้วก็อาจละมาเสี่ยงโชคนำนะครับ งวดนี้นี่ ยังไม่รู้ว่าเลขตัวเลอเด่นดัง นี่ครับก็ต้องเสี่ยงครับ ต้องเสี่ยงโชคเอาครับพี่น้อง นี่แหละมีหลายอัน นี่แหละเดี๋ยวค่อยซื้อก่อนเลขออกมืออื่นเนาะครับ
ไม่
มือฮื้อบ่ครับ
จ้าพรุ่งนี้31อยู่ค่ะ
อ๋อ โอ้ พรุ่งนี้ 31
วันที่1 วันจันทร์นะคะ
โอ้ที่1วันจันทร์เนาะครับ
ค่ะพรุ่งนี้ยัง
พรุ่ง
ไม่ออก
นี้ไม่ออก
จ้า
อ๋อวันจันทร์นะครับพี่น้องมาฮอดนี่ก็หาเบิ่งตัวเด็ดๆจักใบหนึงนะครับ
จ้าหาอยู่ค่ะอันนี้อย่างละใบอันนี้เป็นชุดสองใบ สองใบกับหนึ่งใบแค่นั้น
2ใบกับ1ใบ
จ้า
นี่แหละเอาตัวเลยเนาะนี่แหละเอาขอบคุณ FC ที่ติดตามเดี๋ยวค่อยซื้อลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องในคอนเทนต์พระธาตุตาดทองหรือว่าเรื่องราวกล่องข้าวน้อยหาแม่เรื่องราวของพี่น้องชาวอีสานที่เราไปนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำของมงคลไปร่วมสร้างองค์พระธาตุพนมมาเบิ่งอยู่นี่พระธาตุตาดทองกล่องข้าวน้อยหาแม่จังหวัดยโสธรครับสวัสดีครับ